บรรยากาศยามเช้าพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลย เสียงวันนี้ประคำออกสวยเนี่ยจังหน่อย ฮอดแล้วฮอดแล้ว ถือว่าห้อยรถหลายคนมาหลาย อากาศรอบๆพี่น้องเลย อันนี้ก็เป็นสถานที่ที่ว่า บ่คำเคยมาเนาะ มาในคลิปปีกายนี่พี่น้อง เดี๋ยวมากับ มือปราบสายน้ำโดนเพื่อน พูดแหละจุดหมายที่บ่คำสิไป ตั้งหมายมื้อนี้เนาะ สิไปรอบวันนี้เดี๋ยวไปลุ้นนำกันมื้อนี้ สิมานบ่หรือว่าบ่มาน ใครเนี่ยแต่ดินแห้ง ถ้าดินบ่แห้งนี่ไปยากขนาดทาง <coughs> เดินทางออกหมายมื้อนี้พี่น้องหมายแรกของปี ปีนี้หากมาเนาะ หากมาเทื่อแรก สิลุยอยู่นี่แหละพี่น้อง ลองเบิ่งอยู่บ่อนนี่แหละ ลูกหลานมาขอปูขอปลามากินโชคมันมานเลยมื้อนี้นะ ສະບາຍດີອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ມື້ນີ້ຂ້ອຍກໍອອກມາໝາຍ ຫຼືວ່າຕົກປາໜ້າດິນພີ່ນ້ອງ ແຕ່ກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນວ່າມັນຊິໝານບໍ່ ຫຼືວ່າບໍ່ໝານເນາະ. ອັນນີ້ກໍເປັນຄັ້ງແລກຂອງປີນີ້ພີ່ນ້ອງ ມາລຸ້ນກັນເປັນຈັ່ງໃດ ແຕ່ກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນ. ອາຈານທ່ານໃດທີ່ວ່າມີປະສົບການທາງດ້ານນີ້ກໍແນະນຳບ່າວຄຳແດ່ເດີເນາະ ວ່າບ່າວຄຳກໍບໍ່ຖະໜັດປານໃດເລື່ອງຕົກເບັດເນາະ ແຕ່ວ່າໃຈມັກ. ໃຈລັກ. ປົກກະຕິກໍແມ່ນບ່າວຄຳຕົກແຕ່ອັນປາກະສູດ ຕີແຕ່ປາກະສູດເນາະ. ສ່ວນເຫຍື່ອມື້ນີ້ ຈັດເຕັມເຫຍື່ອກໍໄດ້ ມາລະ. ຂໍອະນຸຍາດມັດເບັດກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກໍເປັນເຫຍື່ອບ່າວຄຳໃຊ້ເນາະ <coughs> ຖືວ່າເຫຍື່ອເໝັນ ກໍເໝັນສົມຊື່ອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ເໝັນໄດ້ໃຈອີ່ຫຼີເຫຍື່ອນີ້ກໍເນາະ ຍີ່ຫໍ້ໂຄສະນາໃຫ້ເພິ່ນເລີຍຊະ. ເປັນເຫຍື່ອເໝັນທີ່ບ່າວຄຳສັ່ງມາພີ່ນ້ອງ ມາລຸ້ນກັນວ່າມັນຊິເປັນແນວໃດ ຊິໄດ້ການຢູ່ບໍ່. ລອງເຫຍື່ອໂຕໃໝ່ເນາະ. ມີອາຫານກິນເຂົ້າແທ້ມື້ນີ້.
โอ้ ยาวเติบเด้พี่น้อง ตะข่าย ถือว่ายาวเติบ หมายหนึ่งบ่ได้ มาหมายสองพี่น้อง หมายสองเป็นจั่งใด สิหมานอยู่บ่ เฮ้ย สองหมายแต่มื้อนี้ย้ายนี่ รอลุ้นกันพี่น้องเอ้ย หากินไปนี่นะ บ่อนหมานกับหมาน บ่อนบ่หมานกับบ่หมาน ไปเรื่อยๆ ด้วยเหยื่อเหม็นคือเก่า ด้วยเหยื่อเหม็นคือเก่า ถ้าบ่ได้สิใส่แผ่นสอง เออ จ้ะ อากาศร้อนแท้บัดนี้ ลองหมดทุกอย่าง ถ้าบ่กินก็แม่นว่าลงเฮือนบ่ถืกมื้อมื้อนี้ ฮะ แผนสองต่อบาดนี้ ฉันบ่มีแนวกิน แผนสอง แผนสอง มันจะเป็นเหยื่อเขียว เหยื่อขนมเนาะ เจอแผนสองบาด เอา มันมาเด้อ บ่าวคำต้องได้นั่งลีเนาะพี่น้องเนาะ เพราะมันแดด ทุกคนสังเกตเบิ่งแดด อ๋อจ้ะ หัวจะแตก ได้นั่งหลบแดดก่อน บ่ไหว หมายแรกของปี คือสิบ่หมานแท้เด้ มารอลุ้นกัน หมายแรกของปีกับมือใหม่ มันสิคุ้มค่าบ่เนาะ จากบ่าวคำออกจากบ้านมานี่ประมาณ มาถึงที่นี่ก็ประมาณ 20 กว่าโลเนาะ ประมาณ 22 23 โลพี่น้อง หมายแรกของปี หมานบ่หมานก็บ่ฮู้คือกันเนาะ รอลุ้น แผนหนึ่งก็บ่ได้ผล แผนสองก็ยังบ่เห็นผล แผนสามบาด แผนสาม แผนสามถือว่ายังบ่สำเร็จนี่ถือว่าจบพี่น้อง ออกหมายมื้อนี้เป็นจั่งใด อันนี้เป็นเหยื่อ เหยื่ออัน จักเขาเอิ้นเหยื่อหยัง ตกปลาขาวเนาะ แต่ว่ากลิ่นมันนี่หอมคือกันกับหมากไม้ ถ้าแผนสามบ่สำเร็จถือว่าจบ หมานบ่หรือว่าบ่หมาน รอลุ้นกันพี่น้อง แผนสามแล้วได้พี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใด มิดสมอยมาเนี่ย ทางพุ้นกับมิดสมอย บ่มีตึกตึกตักตักหยังหมด ธรรมชาติพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย เป็นได้มื้อนี้ เปียกซอยม้อยพี่น้องเอ้ย สิได้กินข้าวจ้ำแจ่วนะ ปลาใหญ่ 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 เมื่อย ถือว่าผิดแผนเบิดเลย มาแต่เช้าจนสาย ตอนนี้ก็ประมาณ 12 โมงเนาะ ประมาณเที่ยง ปลาบ่เข้าจักโต ถือว่าบ่คุ้มค่าหมายนี่พี่น้อง <laughs> ลงทุนไปหลาย บ่คุ้มค่า สิได้กลับแล้วบัดนี้ บ่มีหยังกิน บ่ได้อาหาร ขอขอบคุณขอบคุณเนาะทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบพี่น้อง สำหรับอาจารย์ท่านใดที่ว่ามีคำแนะนำดีๆ ก็อย่าลืมเนาะพี่น้อง แนะนำบ่าวคำแน่เนาะ เพราะว่านี่ก็มือใหม่เนี่ย ยังบ่เก่งเรื่องนี้พี่น้อง เอา บ๊ายบายทุกคน